สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทนะครับ กับช่อง POPofPatriot ครับผมอามาจ้าทุกคนวันนี้นะฮะ วันที่ทุกคนตั้งตารอรวมถึงเราด้วยน้องแบมแบมได้ comeback แล้วนะฮะสำหรับ Second Mini Album นั่นเองนะฮะ รอบนี้ Slow Mo มาแบบปังมาแบบสับนะฮะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ปล่อยรูป teaser มาเห็นแล้วแบบโอ้โหโอว้าวมาก ๆ เลย โคตร visual โคตรของโคตรของโคตร visual อะรอบนี้ อย่างตอน riBBon อย่างเงี้ยเห็นรูปแล้วก็รู้สึกว่า visual แล้วใช่ไหมมีทั้งความ whimsical พาสเทลใด ๆ นะฮะ แต่มารอบนี้มันทวีคูณขึ้นไปอีกพันเท่าล้านเท่านะฮะ คือต้องบอกเลยว่าไม่ได้บ่อยนะ ที่เราพอเห็น teaser แล้วเรารู้สึกว่า อุ๊ย อยากได้จังเลย I really want this photo book หรือว่าแบบต้องกดสั่งตอนนี้เดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเห็น teaser รอบนี้ของแบมมาเห็นแล้วรู้สึกแบบ ต้องกดยังไงก็ต้องกดยังไงฉันก็ต้องซื้ออัลบั้มนี้ให้ได้ทุกเวอร์ชันนะฮะ ไม่ว่าจะออกมากี่เวอร์ชันก็ตาม คือรูปดีมาก ใบหน้าพระเจ้าประทานสุดๆเลยแต่ละ teaser แต่ละอันที่ออกมา และชอบความที่โปรโมทดีมาก โปรโมทเยอะมาก ออกมาให้เราดูหลายรูปมากๆนะฮะ เห็นแล้วก็คือดีทุกรูปเลยจริงๆ ความ visual นี้คือไม่คิดว่าคนเราสามารถจะ visual อะไรได้ขนาดนี้อะว่าไหมมันแบบอะไรจะขนาดนั้นนะรูป close up อยู่แค่เนี้ย ยังหน้าแบบโคตรเป๊ะอะได้ไงวะ หล่อจนโมโหอะเอาจริง แล้วคือต้องขอชมอีกอย่างหนึ่งคือขอชม Orbis มากที่โปรโมทดีมากๆอะเรารู้สึกว่าตั้งแต่ย้ายมาอยู่ Orbis เนี่ย น้องแบมแบมได้โชว์หลาย ๆ ด้านให้ทุกคนได้เห็นนะไม่ได้แค่อากาเซ่อย่างเดียวด้วยซ้ำนะ คนในวงกว้างคนที่อยู่นอกด้อมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าการป้อนงานหรือทำให้อยู่บนหน้าสื่ออะไรอย่างเงี้ยมันเยอะขึ้นมากๆ แล้วก็หลากหลายขึ้นมากเลยทั้งวาไรตี้ทั้งอีเวนต์ต่างๆนะฮะรวมไปถึงผลงานเพลงอะคือเด็กน้อยในวันนั้นที่เราเห็นภาพในฐานะแดนเซอร์หรือว่าแรปเปอร์แค่นั้นแต่มาถึงในจุดนี้ที่เป็นแบบ all rounder ทำได้ทุกอย่าง เป็นทั้งแรปเปอร์เป็นทั้งแดนเซอร์เป็นทั้ง visual รวมถึงแบบแต่งเพลงด้วย เป็นแบบทุกอย่างแล้วจริงๆ แล้วรู้สึกว่าถ้าเราจำไม่ผิดอะอัลบั้มนี้เหมือนทั้ง 6 เพลงในอัลบั้มเนี้ยน้องแบม co-write หมดเลยนะฮะ คือพัฒนาการชัดมาก เติบโตขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็แบบภูมิใจอะแฟนๆ ทุกคนต้องภูมิใจมากๆ เหมือนพอย้ายมาอยู่ Orbis แล้วแบบสะพรั่งมากๆ ทุกคน คือการเป็นค่ายเพลงอะไม่ใช่สักแต่ว่าเป็นผู้สร้างอะมันต้องเป็นคนที่แบบคอย manage คอยสนับสนุนและต่อยอดศิลปิน ให้ ทำสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีขึ้นไปอีก แล้วก็showcase ได้อย่างรอบด้าน แล้วก็ไม่ปิดโอกาสอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าในจุดเนี้ย เรารู้สึกว่า Orbis ทำได้ดีมากๆ นี่ยังไม่พูดถึง production ที่ดีขึ้นล้านแปดคืออันนี้อาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าอวยเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มันก็น่าอวยจริงๆอะเรายังแบบ เออ ยังรู้สึก amaze กับ growth ที่เราเห็นได้ในตัวแบมแบมหลังจากที่ก้าวออกมาเป็น solo act แบบเนี้ย เพราะฉะนั้นใดๆก็แล้วแต่นะฮะ พูดมายืดยาวขนาดนี้ได้เวลาอันสมควรที่เราจะไปดู title track Slow Mo กันแล้วนะฮะ ภาพสวยอะภาพ teaser ที่เขาปล่อยออกมาคือโคตรสวยเลย แต่ว่าเห็นแต่ภาพนิ่งนะ teaser อย่างอื่นคือไม่ดูเลยนะ กลัว spoil มากเป็นคนที่ไม่ชอบดูอะไรก่อนต้องการแบบดูครั้งแรก pure ๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็นะไปดูกันดีกว่าครับกับ Slow Mo BamBam มาฮะ3 2 1 เงียบ น้องเป็ด อ๋อ ที่เราเห็นคนโพสต์รูปเป็ด เนี่ยขนาดเขาเรียกว่าอะไรอะฟอนต์ที่ใช้ยังสวยเลยอะฉากเชิกแบบดีมาก
You feel me still? 완전히 달라진 내 하루.
เฮ้ยนะนะ เริ่มมาคือเบาเพลงแบบเบาๆลอยๆ ชอบชอบชอบย้อนย้อนย้อนนิดนึง ชอบ mood and tone ภาพแบบนี้มากเลยอะสีสวย
You feel me still? 완전히 달라진 내 하루. And I can't stop thinking about you.
อุ้ยชอบติ่งติ้งเดี๋ยวทุกคน element นอกจากเสียง main หลักแล้วค่ะ ไอพวก element ต่างๆ ที่แบบติ้งหรือว่าเสียงแบบวิงวิงอ่ะ มันมีความ whimsical มีความเทพนิยายอ่ะ เหมือนเป็น continuation จาก riBBon เหมือนกันนะ ชอบชอบชอบรายละเอียดตรงนี้
Can't stop thinking about
จะได้จบเพลงเนี้ย ขอเริ่มใหม่อีกรอบแล้วกัน ขออภัยทุกคนนะฮะ3 2 1เหมือนเป็ดปลอมเลยอะอะไรหนีบอะไรที่แขนอะถุงพลาสติกเหรออ๋อมันคือโบดอกมงดอกไม้
Feel me still? 완전히 달라진 내 하루. And I can't stop thinking about you.
แล้วใช้เสียงลมดีมาก
Find myself in here.
คือผมสีไหนดีหมดเลยอะ
눈은 wide open. 너로서 깨닫게 된 모습.
ได้ยินเสียง ได้ยินการใช้เสียงเมื่อกี้ปะที่มันมีความแบบอย่างเงี้ยแบบเสียงแบบลองฟังดู
몰랐던 문은 wide open.
너로서 깨닫게 된 모습
เนี่ย โอ้รายละเอียดการร้องดีมาก
Melting slowly 서로 간의 꿈을 꿨던 만큼
เหมือนลอยได้
너와 나의 마음
เอ้ยช็อต
들어갈수록 선명
โอ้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 ยคือเราหยุดบ่อยไปไหมอะแต่คือเมื่อกี้ดีมากเลยอะเราชอบช็อต เนี่ยช็อตเนี้ยช็อตสิ่งเนี้ยไอเขาเรียกว่าอะไร laundry เครื่องซักผ้า <laughs> create มาก เนี่ยอันเนี้ยดี
물들어갈수록 선명해져 이제 우린
เพลงแบบ feel good
No 아직 우린 just beginning until I know.
โอ้โอ้ กราฟิกดีมากไม่เหมือนบางค่าย
To the end.
ขาวมาก
작은 틈도 없이
เดี๋ยวน้องเต่าน่ารัก เนี่ยทุกคน ดูดิ มันมีแบบ element ที่อยู่ในเพลงอ่ะที่มันแบบเสียงนกเสียง รายละเอียดโคตรชอบ
완벽히 맞춘 퍼즐 같이
เทพนิยายมากอ่ะ
Said I should feel
ภาพนี้สวยมาก
우리 더 가까워진
อ๋อเหมือน continuation จากเพลงที่แล้วกับซูกีที่แบบถือเขาเรียกว่าอะไร moon อยู่ดีก็นึกศัพท์ไม่ออก โอ้น้องแบมแบมทำอะไรกับพี่
I wasn't like this till I met you. No,
กราฟิกโคตรดีบอกเลย
Slowly 서로 간의 꿈을 꿨던 만큼 닮아가는 너와 나의 마음
โอ้
물들어갈수록 선명해져 이제 우린
มันเป็นเพลงลอยๆที่แบบพอลง beat ก็แบบ จังหวะดีมาก กราฟิกดีโคตร ชุดเชิ้ตดีหมด โอ้ โอ้อยู่ดีก็แบบ เย็ด ไม่ได้ขอย้อน dance break อยู่ดีก็จากลอยๆ อยู่ดีก็ลง beat ปุ๊บ เต้นยับเลยจ้ะ นอ เรื่องความพริ้วแบมนี่คือที่หนึ่งอะบอกเลย เฮ้ย กราฟิกดีทุกช็อต
새 꿈을 꿔
เฮ้ย มุมกล้องก็ดี
No, I'm not
เอาจริงออบิทลงทุนมาก
just beginning until
เหมือนเป็นน้ำหมอเป็นทรายเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ย มุมกล้องโคตรดี ขอดูอีกรอบชอบ เหมือนมุมกล้องมันหมุนตามคนน่ะ ดูดิ Whimsical สุด สั้นไปอ่ะ2 นาที 48 เองอ่ะ ไม่ได้ปะ เพลงสั้นไปไหม ไม่ได้อ่ะ ขอเก็บรายละเอียดอีกรอบอ่ะ แล้วคือ element ในเพลงมันเยอะมาก ๆ เลยนะ คือ2นาที 48อ่ะ เก็บไม่ทันบอกเลย element โคตรเยอะฉากเฉิกอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเล่า story ด้วยอ่ะ มันเป็น MV ที่เล่า story อ่ะทุกคน มันมีซับไหมมีอ่ะรอบนี้อ่ะขอลองเปิดซับดูแล้วกันนะฮะ แต่ไม่รู้จะได้อ่านหรือเปล่านะ <laughs> เจอ visual ของแบมเข้าไปไม่รู้จะได้อ่านซับหรือเปล่า ดูอีกรอบนะจ๊ะ ขอดูอีกรอบ มา3 2 1รอบนี้จะพยายามไม่ pause นะ element ของฉากสวยมากเลยเนาะสีอะ
Can you feel me still?
complement สีดีมาก
완전히 달라진 내 하루. And I can't stop thinking about you. Yeah.
เสียงติงเมื่อกี้ มันแบบมันมาถูกจังหวะมากเลยอะเหมือนเสียงไอ้นี่เลยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะtoast อีกแล้ว ลืมศัพท์อีกแล้วว่า what the fuck what happened to me <laughs> เครื่องปิ้งขนมปัง แล้วมันอยู่บนโต๊ะอาหารพอดีก็เลยรู้สึกว่าแบบมันเข้า
And I can't stop thinking about you.
ติ้ง
Yeah. Find myself in you. 몰랐던 문은 wide open.
เสียงลม
너로서 깨닫게 된 모 습
สเกเนี่ยชอบมาก
Melting slowly. 서로 간의 꿈을 꿨던 만큼 닮아가는 너와 나의 마음 물들어갈수록
เนื้อเพลง feel good มาก
이제 우린
ชอบจังหวะการแบบบิวแบบลอยๆ แล้วก็ฟึบถ้าลงบันไดเมื่อกี้น่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ ดูดิดุกดุกดุกอ่ะ
No 아직 우린 just beginning until I know.
โอ้ element ดีมาก
To the end. 아주 작은 틈도 없이 완벽히 맞춘 퍼즐 같이
เนื้อเพลงดีอยู่นะ
You said I should feel the
The same
우리 더 가까워져 we do.
I wasn't like this till I met you. No, no, melting slowly.
โอ้ยทำไมอยู่ดีขนลุก
꿈을 꿨던 만큼 닮아가는 너와 나의 마음
My heart resembles your
갈수록 선명해져. 이제 우린 in slow motion.
เพลงแบบลอยอ่ะ ชอบ
No 아직 우린 just beginning until I know.
แล้วคือติดหูมาก เพลงติดหูมาก ชอบชอบ dance break แล้วคือพอมันเปลี่ยนเป็น dance break อะทุกคนเขาเปลี่ยนโทนภาพจากพาสเทลพาสเทลกลายเป็นแบบมืดลงอะกลายเป็นแบบจาก whimsical ลงมาพอ drop beat ลงมาปุ๊บ กลายเป็นสีสันแบบมืดลงโทนเท่ขึ้น คิดมาดีมากอะ art direction ชอบ
이제 우린
ชอบอันนี้คือน้ำหรือทรายอะ
Motion 새 꿈을 꿔
อู้อู้อู้
No, I'm not finished, just beginning until I know.
คือจริงๆอ่ะมันสามารถต่อไปอีก เขาเรียกว่าอะไรต่ออีก verse ได้นะแบบเมื่อกี้ท่อนจบมันจะเป็นเบาๆ ดนตรีน้อยลง slow mo ขึ้น slow mo slow mo ลงใช่ปะมันสามารถต่อเพิ่มอีก verse ได้อะแต่เขาก็ไม่ทำเขาเลือกที่จะแบบ end on this subtle note คือเลือกที่จะจบเพลงด้วย mood and tone ที่มันค่อยๆเงียบอะมันเงียบเงียบเงียบกว่าท่อนอื่นในเพลงอะเราว่ามัน creative มากเลยนะ จริงๆ เขาสามารถเพิ่มอีก verse หนึ่งให้เพลงมันยาวขึ้นโดยที่ใช้ element ตอนท่อนฮุกเหมือนเดิมก็ได้อะน่าสนใจน่าสนใจ ขอตรงท่อนจบอีกรอบหนึ่งมันแบบ มันค่อนข้างต่างจากส่วนอื่นในเพลงอยู่นะ ทั้งที่เป็นแบบเมโลดี้เดิมใช่ไหม แต่พอเขาปรับให้เครื่องดนตรีมันเบาลงน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเออ นี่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 กลายเป็นเหมือนแบบเกือบอะคาเปลล่าอยู่แล้วอะไม่ใช่เกือบอะอะคาเปลล่าเลยอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
In slow motion 새 꿈을 꿔
ไม่มีเครื่องดนตรีเลยนี่นา
I'm not finished.
Just beginning until
เออเป็นอะคาเปล่าเลยนี่หว่า เฮ้ยเป็นอะคาเปล่าทั้งท่อนเลยนี่หว่า เออเพลงน่าสนใจมาก element พอแบบพอมานั่งดูรอบ2หรือว่ารอบ 2.5 อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราเห็น element ที่แบบแม่งน่าสนใจอ่ะ เออ เขาคิดมาดี เนี่ยทุกคนมันไม่ได้เป็นเพลงที่ต้องเดือดอะไรเลย เป็นเพลงที่เบาๆ เน้นความ feel good เนาะ element ที่เขาใส่มาแต่ละอย่างมันรายละเอียดมันเยอะมาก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 ชอบครับความครีเอทีฟตรงนี้มากๆ ชอบความใส่ใจด้วยอะ detail มากๆ แล้วคือมันเป็นเพลงที่ feel good จริงๆอะมัน whimsical คือพอหลังจากที่ได้ฟังSlow Mo อันเนี้ย เราเห็น direction ของอัลบั้มนี้ค่อนข้างชัดนะ หลังจากที่เราได้ฟังWho Are You ไปแล้วใช่ไหม ซึ่งในเพลงนั้นน่ะก็เป็นเพลงที่ไม่ได้เน้น beat หนัก เป็นการเน้นความเรื่อยๆ เน้นอารมณ์ของเพลง ซึ่งเพลงนี้ก็เหมือนกันที่มันจะเน้นแบบว่าความอารมณ์ ความ feel good จริงๆแล้ว 2 เพลงนี้ Who Are You กับSlow Mo นะฮะ จริงๆ มันมี element ที่มีความคล้ายคลึงกันนะ ความที่แบบไม่ได้เน้นเครื่องดนตรีอะไรมากมาย เน้นความลอยๆ ของเพลงอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์มันจะเป็นประมาณนี้ แต่ว่า vibe ของเพลงมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยอะความรู้สึกเวลาเรานั่งดูอะมันเน้น emotion กับเน้นความ feel good อะมันเหมือนแบบว่าเหรียญสองด้านนะทุกคนมันเป็นเหรียญเหรียญเหรียญเดียวกัน แต่ว่ามันมีสองด้านที่ต่างกันอะเออมันเป็นรสชาติที่complement กันได้ดี เหมาะที่จะมาอยู่ในอัลบั้มเดียวกันอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันเป็นการเล่า story เนาะแล้วเราก็ได้เห็นแบบว่า continuation จากตอนจบของ MV ที่แล้วใน Who Are You มาอยู่ใน MV เพลงนี้ด้วยนะฮะ ก็ชอบความเล่า story แล้วก็ อารมณ์เพลงอันนี้คือดีมาก มันเป็นอะไรที่แบบเราสามารถฟังได้เรื่อยๆฟังได้ทุกวัน สบายๆไปเรื่อยๆ มันไม่ได้เป็นเพลงที่พอเราฟังไปนานๆแล้วมันจะรู้สึกเอียนอะเพลงประเภทเนี้ยมันจะฟังไปเรื่อยๆ มันก็คือฟังไปเรื่อยๆอะฟังไปเรื่อยๆ enjoy ไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้รู้สึกเอียนกับมันได้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปฟังเพลงอื่นๆในอัลบั้มนี้นะฮะ มีทั้งหมด 6 เพลงด้วยกันถ้าจำไม่ผิด disclaimer ไว้ก่อนก็คือถ้าจำไม่ผิดจำได้ว่ามันมี 6 เพลงนะ <laughs> จริงๆอัลบั้มนี้โคตรปังอะทั้ง visual ทุกอย่างอะ ความแบบ art ยังไม่ได้พูดถึงความ artistic ในตัว MV โอ้โห ภาพสวยมาก CG ดีมาก มีความเทพนิยายแล้วก็ CG ก้อนเมฆอะไรอย่างเงี้ยมันดูสมจริง มันดู มีคลาสอะไม่สักแต่ว่านี่คือ CG จ้าเป็น 3D เอามาแปะลงมาไม่ใช่อะมันเป็นอะไรที่คือคิดมาแล้วนี่คือ CG ที่ทำให้ดูงามแบบ whimsical แต่ก็สมจริงในเวลาเดียวกัน ดูก้อนเมฆดิ ดูปุยเมฆแต่ละอัน มันดู real แต่ว่ามันก็คือ CG ที่ทำให้ดูแบบ advance อะนั่นแหละนะฮะ ประมาณนี้ทุกคนคิดยังไงบ้างกับเพลงนี้คิดยังไงกับ comeback นี้ของน้องแบมแบมก็มาคุยกันได้ข้างล่างนะฮะ คือดีใจที่แบบว่าผลงานแต่ละอย่างที่ออกมาหลังจากเป็น solo act เนี่ย มีความ promising มี potential ต่างๆ ที่สามารถต่อยอดไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะฮะ แล้วก็ทุกอย่างคุณภาพ top notch ทุกอย่างคุณภาพดีมากๆ น่าติดตามแล้วก็น่าสนับสนุนต่อไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมสีสวยมากจ้าผมสีรุ้งอันนี้คือ ดีมาก แล้วคือจะมีสักกี่คนที่ผมสั้นขนาดนี้แล้วรอดอะแต่น้องแบมแบมก็คือเครื่องหน้าดีขนาดนี้ไงนะอ่ะไปแล้วทุกคนประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะที่มานั่งดูด้วยกันในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมลงมาคุยกันในคอมเมนต์ข้างล่างได้นะฮะ มีอะไรอยากจะพูดถึงมาคุยมา chit chat กันข้างล่างได้นะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่เร็วๆนี้อ๋อเร็วๆนี้เนี่ยแหละ เราจะมาunbox อัลบั้มน้องแบมแบมให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ หวังว่ามันจะมาไวๆ ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย